พ่อพี่คงอยากให้ตัวเองไปหมดเลยหรือว่าไม่อะไรก็ตาม
มานี่ก่อน นี่ก่อน
เกิดขึ้นหมดอ่ะ
มานี่ก่อน
เขาอยากให้สนุกนี่ถ้าให้อ้ำไปด้วยมันออกมาเร็วได้
อย่าพูดพูดอย่าพูดพูดมาก อืมว่า
โอ้
อืมเอ๊ะสุขสันต์วันเกิดเลยอะดู
จ้า
ชอบป่ะ
ชอบจ้าสวยมากเลย
อื
อืม อืม
ม
สวยมาก
ตั้งใจทำมาเนี่ย
จ้าขอบคุณนะคะโอเค อืม
ดูก่อนดูก่อน
อืม น่ารักเลยชุดดำเลย
ดูก่อนดูก่อนเลยดูก่อนเลย ชอบปะ
ชอบครับ
น้องทำให้เนี่ย ตั้งใจทำมากเลย
จ้าขอบคุณมากนะครับ
<laughs>